สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับมินิค็อกเทลรสบาร์บีคิวตรา ซี พี นะจ๊ะตัวนี้นะครับเป็นไส้กรอกหมูผสมไก่นะจ๊ะซึ่งในส่วนของหมูนะครับเราได้หมูมา หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นไก่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเรื่องของเครื่องปรุงค็อกเทลนะครับตัวนี้เราได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะเดี๋ยวจะชิมกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมี ไข่ อาจจะมีธัญพืชที่มีส่วนประกอบของกลูเตน สัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็ง ปลา ถั่วลิสง ถั่วเหลือง นม ซัฟไฟร์ หอยและหมึกใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะมาชิมกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ นี่จ้าตัวนี้ราคาสี่สิบสองบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นเล็กๆนี้ครับค็อกเทล อืม อืม โอเคนะ ความนุ่มก็ได้ตาม มาตรฐานนะครับคือตัวเนี้ยต้องให้ก่อนว่า ไส้กรอกของ ซี พี เนี่ยเขามีความดีอย่างหนึ่งคือ เขาไม่ผสมแป้ง แล้วตัวเนี้ย เป็นหมูผสมไก่พอเป็นหมูปุ๊บเนี่ย มันก็ได้ความนุ่มนะครับบวกกับ การ ที่เขา ไม่ผสมแป้งเนี่ย ยิ่งทำให้ เนื้อครับ อืม มีความอร่อยกว่าเจ้าทั่วไป เจ้าอยู่หน้าโรงเรียนอ่ะ มันจะเป็นอะไรครับ ไส้กรอกแบบผสมแป้งไงมันก็จะมีความแป้งมีความอะไรของเขาอยู่อ่ะ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันดีกว่านะเพราะเขาไม่ใส่แป้ง คราวนี้ ในรสชาติบาร์บีคิวนะครับ ก็ ได้มาแบบกลางๆนะ ไม่ได้มากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ มันจะเป็นแบบว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแบบกลางๆที่กินแล้วกลางๆอ่ะ มันจะไม่เหมือนบางเจ้าที่มันกลางๆพอเรากินไปหลายชิ้นแล้วเฮ้ยความเข้มมันจะมากขึ้น อันนี้มันเป็นกลางๆที่เป็นกลางๆเลยซึ่งโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคล่ะ ก็ ใครที่ชอบกินรสชาติแบบบาร์บีคิวแบบกลางก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครว่าชอบกินแบบ บาร์บีคิวบาร์บีคิวอ่ะคุณอาจต้องไปเจ้าอื่นเพราะเป็นเจ้าอื่นนะเพื่อนเขาเขาใส่อ่ะแล้วกินเข้าไปเนี่ยอือหือ บาร์บีคิวมันเต็มที่ตั้งแต่ตอนแรกเลยอันนี้มันแนวบาร์บีคิวแบบกลางๆครับก็ ถือว่า ทำได้ดีจ้ะที่ชอบมันคือ มันไม่ใส่แป้งเนี่ยทำให้เราได้กินแบบ รสชาติของไส้กรอกที่มันเป็น ไส้กรอกจริงโอเคครับไปเจอกันรีวิวคลิปนี้เป็นที่นะครับถ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ